เจอของใหม่ เจอของใหม่ครับ 140 GC สวัสดีละกะทักทายพี่น้องครับ โอ้ ของบริษัทสุริยา สุริยานะครับ ค่าโตหลายปานใดลูกพี่
7 ล้านกว่า
7 ล้านกว่า บ่มีขาดว่าซั่น ออกมาถนนหน่อยเนาะ
ปีกาย
ออกปีกาย เฮ็ด
ซื้อก่อนหมู่มาโอนคันเดียว
โอ้ย เฮ็ดจังได๋สิได้จังซี่เนาะ เฮ็ดจังได๋สิได้จังซี่ เอา ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งครับ ขออนุญาตลูกพี่เข้าหน้าประตู โอ้ เขา โอ้ย บ่มีคาดดิ แน่ บ่มีคาดขับจังได๋เว้ย โอ้ ขับคือรถตักนี่ติ โอ้ เจ๋วเจ๋ว โอ้ แอร์เย็นฉ่ำครับ ค่าโต 7 ล้านครับ โอ้ เบิ่งภายในก่อน น้ำหนักนี่หลายปานใดลูกพี่ โอ้ หนัก ได้การขนาดครับ ของใหม่ ของใหม่ บ่ได้ยินเสียง โอ้ย เดี๋ยวยังไม่ โอ้ พัดลมกับพัดดีขนาด โอ้ ได้จังซี่คือเพิ่นไคอยู่ <laughs> เฮ็ดจังได๋สิมีวาสนา 7M ครับ 7M กว่าๆ 8M นี่แหละ 7-8 ล้านครับพี่น้อง แต่งานใหญ่คือเพิ่นนี่ คือสิดี ว้า นี่เขาบอกว่าคนขับนี่บอกว่าอยู่บ้านเดียวกับเสี่ยเบียร์เนาะ เสี่ยเบียร์รถไถพันล้าน น้องชายครับ มาอยู่นำตั้งแต่ไปถ่ายคลิปอยู่หนองช้างใหญ่ตอนแกเพิ่งได้ โอ้ 300 400 คนติดตาม แต่ทุกมื้อนี่คนติดตามเป็นแสนแล้วมั้ง <laughs> เอา นี่ ถ้าเบิ่งการทำงานครับ ถ้าเบิ่งการเฮ็ดการเฮ็ดงานของรถรุ่นนี้นะครับ ว่าสิดีส่ำใด ตอนนี้ยังจอดอยู่ เดี๋ยวสิทำการไปเบิ่งตอนเพิ่นเกรดเนาะ เดี๋ยวจะมาขี่รถ เดี๋ยวจะมาขี่นำเพิ่นตอนเพิ่นเกรด <laughs> แอร์เย็นดีขนาด ฮะ มาวะ โอ้
สิซื้ออีกคันหนึ่งอยู่
เพิ่นสิซื้ออีกคันหนึ่ง
แม่น เอาลงเต็มนี่แหละ
ปาด ใส่สองเลย เฮ็ดแบบฟ้าว
ทั้งหมดสามคัน
กำลังเบิ่งรถเกรดครับ แต่ว่ารถบดลงมาเล่นขี้ตมเลย เอา สู้ๆ ลูกพี่ บนเข้าไป <laughs> ถอย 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 สองเผาเลยล่ะ สองเผาอยู่ แต่ว่าพอท่านขึ้น บ่ขึ้นมาเลยพี่ บ่ขึ้นเนาะ โอ้ยต้องได้ลากเลยเนี่ยนี่ เป๋ครับเป๋เป๋ลง เอา <laughs> เอายังดึงมารถเกตป่ะ รถเกตดึงก็ขึ้นมั้ง ว่าสิได้เบิ่งการเห็นงานครับบ่ได้เบิ่งการเห็นงานหรอกก็เบิ่งการดึงรถดีกว่า <laughs>
รถโค้อย่างเดียว
ฮะ
รถมาโค้นะครับ
เอาคือว่าดึงเลย
มันบ่มีแนวดิ
ดึงก็ขึ้นตัวนี่ว่ามีโซ่ป่ะ
อ๋อ ถูบ่ได้เอามา โอ้เนี่ย
โซ่ก็สลิงเสร็จแล้ว
แม่
เงียบดีครับ อู้ยแห้งนี่ขนาดเงียบ เงียบกิ๊บเลย ของผมเราดังอยู่ปาดปาดอยู่ของเขาเราเงียบขนาด ว้า คือโหดๆเลยครับ สายปีนสายปีน สายปีนไป <laughs> โอ้ไปเลย บ่มีขาดเปอร์เซ็นต์ แจ๋วขนาดครับ โอ้ไปลงฟังพุ่นละ อันนี้ก็ติดลมนี่แหละ ขึ้นไม่ได้สลิงบ่มี ไปได้ขึ้นบ่ครับ <laughs> ติดสลิงเรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็ขึ้น ขึ้นมาเนี่ย <laughs> ขึ้นอยู่แล้วนะ ขนาดสองเผายังติดครับ บายมาก ไปแล้ว <laughs> เออ ดึงไปเลย ไอ้บอกแล้วอยากติดดีหลาย <laughs> เอ้ย เอา <laughs> เพื่อนเมื่อรถ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เอา ขอบคุณที่ติดตามพี่น้อง ขอบคุณที่เขาเบิ่งครับ เจอกันคลิปต่อไปพี่น้องครับ โชคดีไม่ใช่พระพระจากกลับไปแล้วครับ สวัสดีครับ